พวกเราก็ ทุกปีเนาะพวกเราก็จะร่วมกันคืนผืนป่าให้แผ่นดินเนาะ ทุกปีพวกเราจะรวมตัวกันในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนา มีโครงการคืนผืนป่าสู่แผ่นดิน ปีนี้ท่านผู้ว่านายสุภสิทธิ์กอเจริญยศเนาะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลเรา และก็ นายการกันตินันเนาะนายกอบจพร้อมทั้งทีมงานจะมาร่วมนำพันไม้เนาะแล้วก็ อดีตสสชูวิทย์กุยเนาะแล้วก็สสกลางเนาะ ก็จะมาร่วมนำพันไม้มา สามพัน ต้นว่างั้น พวกเราก็ จะได้ร่วมกันทำความเขียวความชุ่มชื้นคืนผืนป่าสู่แผ่นดิน ที่วัดป่าบ่อน้ำอินทุกปีเนาะหน่วยงานราชการกรมป่าไม้ทุกทุกๆหน่วยงานของราชการก็จะมาร่วมกับประชาชนทุกคนแถวๆนี้เนาะ